แต่เจ้า Chimera เนี่ยด้วยความที่ผิวหนังของมันเนี่ยแข็งแกร่งเหมือนกับเกล็ดมังกร ดังนั้นอาวุธอะไรมันก็ไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไปได้นะครับ แต่ทันใดนั้นเองเบเลโลฟอนเนี่ยเขานึกขึ้นมาได้ว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม diamond phachara กับลึกลับจับมาเล่า EP ที่ 31 นะครับ โดยในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของปีศาจในตำนานต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น้องๆทางบ้านแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ย request กันเข้ามานะครับ หลังจากที่ไปฟังเรื่องราวของตำนานผีญี่ปุ่นกันมาแล้วเนี่ยก็อยากจะฟังเรื่องราวของตำนานปีศาจต่างๆของทั่วโลกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบกว้างๆนะไม่ได้เจาะจงเหมือนกับเป็นช่วงตำนานผีญี่ปุ่น ดังนั้นผมก็อาจจะแค่แยกเป็น playlist เอาไว้นะครับว่าเป็นปีศาจในตำนานอะไรอย่างนี้นะวันนี้เนี่ยปีศาจในตำนานที่ผมยกมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกัน มีชื่อว่า Chimera หรืออ่านอีกอย่างได้ว่า Chimera นะครับ โดยมันเป็นปีศาจในตำนานที่ผมเนี่ยดูแล้วชอบมากๆเลยนะ เพราะว่ามันมีรูปร่างลักษณะที่แบบดูแล้วแบบมันเท่อะผมก็คิดว่าอาจจะมีเพื่อนๆหรือน้องๆหลายๆคนนะที่แบบดูแล้วอาจจะรู้สึกเหมือนผมว่าแบบเฮ้ยปีศาจตัวนี้มันเท่จังวะแต่ก็อาจจะไม่รู้นะว่ามันมีชื่อว่าอะไร และมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับก็วันนี้นี่แหละผมจะนำเอาเจ้า Chimera หรือ Chimera มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกัน คลิปนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับก็คือเล่าเพียงแต่ตำนานที่มีการลงบันทึกไว้ของกรีกโบราณนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Chimera ในตำนานอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไป ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกัน ผมก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์คลิปนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยเอาสัก 200 ไลค์พอแล้วกันเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับแล้วกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผม diamond phachara ด้วยนะครับเรื่องราวของ Chimera หรือ Chimera นะครับเจ้าปีศาจตัวนี้นะครับเป็นลูกของยักษ์ที่มีชื่อว่าไทฟอนกับลูกครึ่งงูเอคิดนานะครับแต่ Chimera เนี่ยเขาไม่ได้เป็นลูกคนเดียวของทั้งสองคนนี้นะครับเขาเป็นหนึ่งในลูกทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันของเอคิดนาและไทฟอนนะครับโดยพี่น้องของเขาแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นสัตว์ในตำนานอย่างที่เรารู้จักกันทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นไซเบรุสที่เป็นหมา3หัวเฝ้าประตูนรกหรือนีเมียนที่เป็นสิงโตปีศาจนะครับที่ตัวใหญ่ๆเลยที่เคยไปสู้กับเฮอร์คิวลิสมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็มีไฮดราที่เป็นงูหลายๆหัวที่เคยสู้กับเฮอร์คิวลิสเหมือนกันที่มันโดนตัดหัวแล้วก็หัวสามารถงอกมาใหม่ได้โดนตัดหัวหัวงอกมาใหม่ได้แล้วก็มีสฟิงค์ซึ่งสฟิงค์เนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้วในประเทศอียิปต์นะครับในตำนานของอียิปต์ต่างๆที่จะเป็นลูกครึ่งระหว่างสิงโตกับคนนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะที่มันเป็นตัวเฝ้าประตูแล้วก็คอยถามคำถามคนที่จะต้องเดินทางเข้าไปในพีระมิดเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่ส่วนตัวที่5นะครับก็คือเลดอนก็เป็นสัตว์ในตำนานเช่นกันกลายเป็นว่าพี่น้องแต่ละตัวของ Chimera เนี่ยมีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยและเพื่อนๆทุกคนนะผมคิดว่าก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับในแต่ละตัวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันซึ่งในตำนานนะครับ Chimera เนี่ยรูปร่างของมันเนี่ยมันมี แยกออกเป็นหลายแบบด้วยกันนะที่เขาเล่าต่อๆกันมาคือไม่มีแบบตายตัวที่ชัดเจนนะมันจะมีทั้งแบบคือตัวเนี่ยเป็นสิงโตหัวเป็นสิงโตเลยแต่ว่ามีหัวของแพะนะครับงอกออกมาจากกลางลำตัวของสิงโตและหางของมันเนี่ยก็เป็นงูหรือเป็นมังกรนะครับบ้างก็ว่าลำตัวของมันเนี่ยเป็นแพะเลยนะแล้วก็หัวเนี่ยเป็นสิงโตส่วนหางก็เป็นงูหรือมังกรเหมือนกันแต่ในหลายๆตำนานเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่าว่าหัวของมันเนี่ยมี3หัวก็คือหัวสิงโตหัวหนึ่งหัวมังกรหัวหนึ่งแล้วก็หัวแพะหัวหนึ่งส่วนหางของมันเนี่ยจะเป็นหางงูนะซึ่งในทุกๆหัวเนี่ยมันสามารถที่จะพ่นไฟออกมาได้เหมือนกับมังกรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวสิงโตก็พ่นไฟได้หัวแพะก็พ่นไฟได้ส่วนหัวมังกรก็พ่นไฟได้อยู่แล้วส่วนหางของมันที่เป็นงูเนี่ยสามารถพ่นพิษใส่ศัตรูได้แล้วที่มันเจ๋งเลยนะคือแต่ละหัวเนี่ยมันมีความคิดเป็นของตัวเองนะไม่ใช่เหมือนกับไฮด้าใช่ไหมไฮด้าเนี่ยยังแบบความคิดเดียวแต่ว่ามันมีหลายหัวแต่อันนี้ไม่ใช่นะแต่ละหัวเนี่ยมันมีชีวิตเป็นของตัวเองนั่นเองถ้าอธิบายง่ายๆนะแต่แค่ใช้ลำตัวเดียวกันซึ่งตัวเจ้าไคเมราเนี่ยมันจะมีลักษณะในการที่แบบเคลื่อนที่คล่องแคล่วว่องไวคือแบบเป็นปีศาจที่เรียกได้ว่ามันโหดมากๆอ่ะเพราะแบบพ่นไฟก็ได้เคลื่อนที่ก็ว่องไวแถมหางยังมีพิษอีกถูกไหมนี่กลายเป็นว่านี่มันครบเครื่องมากๆเลยนะขาดอย่างเดียวคือบินไม่ได้ <laughs> ถ้ามันบินได้นี่คือแบบไม่มีใครสู้มันได้แล้วล่ะซึ่งคำว่าไคเมราเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าแพะเพศเมียนะครับในภาษากรีกเพราะว่าเพศของไคเมราจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเพศเมียนะไม่ว่าจะเป็นหัวไหนก็แล้วแต่มันถือว่าเป็นเพศเมียหมดเลยหัวสิงโตก็เพศเมียหัวมังกรก็เพศเมียหัวแพะก็เพศเมียคือมันเป็นสัตว์เพศเมียนะครับไคเมราเนี่ยเอาง่ายๆเลยจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งนะครับไคเมราเนี่ยได้บุกไปโจมตีเมืองที่มีชื่อว่าลีเซียนะครับก็คือมันบุกไปพ่นไฟทำลายล้างฆ่าชาวเมืองทำลายเมืองเอาง่ายๆแล้วเมืองนั้นน่ะเขามีกษัตริย์ที่ชื่อว่าไลโบทิสนะครับซึ่งกษัตริย์ไลโบทิสเนี่ยก็ยอมไม่ได้นะที่ให้เจ้าไคเมราเนี่ยมาทำลายเมืองพร้อมกับฆ่าชีวิตของชาวเมืองของเขาในขณะนั้นเองเนี่ยก็โชคดีเป็นของชาวเมืองลีเซียนะครับเพราะว่าลำพังกษัตริย์ไลโบทิสเนี่ยจะหาคนไปจัดการกับเจ้าไคเมราเนี่ยมันก็แทบจะยากนะเพราะทหารมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมดังนั้นในตอนนั้นเองเนี่ยมีคนที่อยู่ที่เมืองของลีเซียพอดีคนคนนั้นมีชื่อว่าเบเลโลฟอนนะครับซึ่งเบเลโลฟอนเนี่ยในเนื้อเรื่องมันจริงๆแล้วถ้าให้เล่าย้อนกลับไปว่าเพราะอะไรเขาถึงมาอยู่ที่เมืองลีเซียแห่งนี้เนี่ยมันจะยาวมากเลยนะดังนั้นผมก็คือเล่าตัดไปเลยว่าโอเคณตอนนั้นน่ะบังเอิญว่าเบเลโลฟอนเนี่ยมีธุระพอดีที่จะต้องมาอยู่ที่เมืองลีเซียแห่งนี้เจ้าเมืองโลเบทิสเนี่ยก็เลยขอร้องเขานะครับว่าไปช่วยจัดการกับเจ้าคิเมราหรือไคเมราเนี่ยให้หน่อยเถอะคือแบบมันไม่มีใครที่จะจัดการกับมันได้แล้วด้วยความที่ว่าเบเลโลฟอนเนี่ยมีเรื่องที่ติดค้างกับเจ้าเมืองคนนี้อยู่ก็เลยจำใจยอมที่จะต้องไปจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดไคเมราตัวนี้ให้กับชาวเมืองลีเซียนะครับซึ่งพอเขาได้รับมอบหมายงานไปแล้วเนี่ยเขาก็หนักใจมากๆเลยนะเพราะว่าแบบเฮ้ย คือไม่ได้บอกให้เราไปสู้กับคนหรือไปสู้กับหมีเข้าใจป่ะนี่มันแบบให้ไปสู้กับหัวสิงโตหัวมังกรแล้วแบบสัตว์ประหลาดอ่ะคือให้เราไปสู้กับสัตว์ประหลาดคือมันก็หนักใจใช่ป่ะทีนี้เบเลโลฟอนเนี่ยก็เลยไปปรึกษากับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโพลีไอดัสนะครับซึ่งโพลีไอดัสเนี่ยเขาก็แบบให้คำแนะนำกับเบเลโลฟอนนะว่าเอางี้ให้เจ้าเนี่ยไปนอนที่วิหารของอาเทนาก็คือเป็นเทพองค์หนึ่งของกรีกนะครับให้ไปนอนอยู่ที่นั่นเลยแล้วก็ไปคอยสวดมนต์สวดภาวนาแล้วเดี๋ยวเทพอาเทนาเนี่ยจะประทานพรให้กับตัวเขาเองด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกนะก็เลยเอาก็เอาวะลองไปทำดูก็เลยไปอยู่ที่วิหารอาเทนานะครับแล้วค่ำคืนวันนั้นเองเขานอนหลับไปเทพอาเทนาก็มาเข้าฝันเขานะครับแล้วบอกถึงวิธีการที่จะจัดการกับเจ้า Chimera นี้ให้กับเขาเทพอาเทนาบอกเขาว่าให้เอาอานวิเศษอันนี้นะครับก็คือเหมือนกับแบบเป็นอานม้าให้ตัวเขาเนี่ยเอาไปวางบนตัวของม้าเพกาซัสหลังจากนั้นม้าเพกาซัสเนี่ยจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเบเลโลฟอนเบเลโลฟอนก็เลยรับปากทำตามนั้นนะครับว่าโอเคได้ถ้าท่านให้สิ่งนี้มาเดี๋ยวฉันจะเอาไปจัดการเองหลังจากนั้นเบเลโลฟอนก็ตื่นนอนขึ้นมานะครับก็พบกับไออานวิเศษอันนั้นน่ะมันมาอยู่ที่มือของเขาเลยในระหว่างที่เขานอนอยู่เขาก็เลยตกใจนะแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบเฮ้ยแสดงว่าสิ่งที่อาเทนามาเข้าฝันเนี่ยเป็นความจริงเขาก็เลยเอาอานวิเศษอันเนี้ยออกไปเดินตามหาเพกาซัสจนกระทั่งเขาไปเจอกับเพกาซัสนะครับกำลังยืนเหมือนกับกินน้ำเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาอานวิเศษเนี่ยเดินเข้าไปหาเพกาซัสซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเพกาซัสนะครับจะเป็นม้าที่พยศแล้วก็ไม่เข้ากับใครเลยนะคือใครมาเนี่ยคือต่อสู้บินหนีหรืออะไรอย่างงี้นะคือเขาจะไม่ยอมใครง่ายๆแต่พอเจ้าเพกาซัสเนี่ยได้เห็นอานวิเศษที่เบเลโลฟอนเดินถือมามันกลับเชื่องแล้วเดินไปหาเบเลโลฟอนเองหลังจากนั้นเบเลโลฟอนก็เลยเอาอานวิเศษเนี่ยวางบนตัวเพกาซัสแล้วก็ขี่เพกาซัสนะครับไปหาเจ้า Chimera ที่เมืองลีเซียในตอนนั้นเองนะครับเบเลโลฟอนเนี่ยเขามีอาวุธคู่กายนะครับซึ่งเป็นหอกตะกั่วก็คือเป็นหอกเนี่ยแหละแต่หัวของมันเนี่ยปกติจะเป็นหินเป็นเหล็กเป็นอะไรใช่ไหมแต่มันเป็นตะกั่วนะครับซึ่งนั่นก็คืออาวุธคู่กายของเบเลโลฟอนอย่างที่ผมบอกไปในระหว่างนั้นเองเบเลโลฟอนเนี่ยก็บินม้าเพกาซัสนะครับไปต่อสู้กับเจ้า Chimera วิ่งสู้กันไปสู้กันมาบินโฉบไปโฉบมาอะไรเงี้ยก็ยิงธนูใส่มันแต่เจ้า Chimera เนี่ยด้วยความที่ผิวหนังของมันเนี่ยแข็งแกร่งเหมือนกับเกล็ดมังกรดังนั้นอาวุธอะไรมันก็ไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไปได้นะครับแต่ทันใดนั้นเองเบเลโลฟอนเนี่ยเขานึกขึ้นมาได้ว่าหัวหอกเขาที่เป็นตะกั่วนะครับถ้าโดนความร้อนเนี่ยมันจะสามารถละลายได้นั่นแหละกลายเป็นว่าเบเลโลฟอนนะครับโยนหอกเนี่ยเข้าไปในปากของเจ้า Chimera แล้วพอโยนเข้าไปในตัวของเจ้า Chimera เนี่ย Chimera มันก็พ่นไฟเหมือนกับพยายามที่จะทำลายหอกเพราะแบบมีหอกกำลังพุ่งมาฟี่อยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันก็แบบพ่นไฟออกมาเพื่อที่จะให้หอกมันละลายแต่มันไม่ทันนะครับเพราะพอหอกมันเข้ามาในปากแล้วมันพ่นไฟเนี่ยตะกั่วที่อยู่ที่หัวของหอกนะครับมันก็ละลายเข้าไปในอวัยวะภายในของเจ้า Chimera ทำให้ตะกั่วนะครับเข้าไปทำลายอวัยวะภายในจนกระทั่ง Chimera สิ้นใจตายณเมืองลีเซีย แล้วเบเลโลฟอนก็กลายเป็นวีรบุรุษประจำเมืองลีเซียทำให้จบตำนานของปีศาจคิเมราหรือไคเมรานะครับต้นกำเนิดของตำนานไคเมราเนี่ยมันไม่เป็นที่แน่ชัดนะแต่ว่ามันก็เคยมีคนระบุเอาไว้นะครับว่าภูเขาไฟที่มีชื่อว่ายาน่าเนี่ยอยู่ในเขตเมืองของเมืองลีเซียมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของคิเมราเพราะว่าบนยอดเขาของภูเขาไฟอันนี้นะครับเป็นที่อยู่ของสิงโตอยู่ตัวหนึ่งและท่ามกลางภูเขาเนี่ยก็เต็มไปด้วยแพะนะก็คือรอบๆบริเวณภูเขาเนี่ยมันก็จะมีหญ้ามีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแพะก็มีเต็มไปหมดเลยส่วนงูเนี่ยมันก็มีล้อมรอบทั้งภูเขาเช่นกันเหมือนกับแพะนะครับก็คือเหมือนกับเป็นที่อยู่ของงูของแพะของสิงโตเลยกลายเป็นว่าภูเขายาน่านี้นะครับกลายเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นต้นกำเนิดตำนานของคิเมรานั่นเองและปัจจุบันนะครับเวลาที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยไปเจอกับสายพันธุ์อะไรที่เป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่หรือเป็นสัตว์ที่เหมือนกับสายพันธุ์โดนผสมอะไรสักอย่างมาก็เอาง่ายๆเหมือนกับว่าถ้าไปเจอปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยมันเหมือนกับโดนผสมกับงูมาหรือโดนผสมกับสัตว์บกมาอะไรเงี้ยรูปร่างที่แบบประหลาดประหลาดอ่ะเหมือนโดนฟิวชั่นกันอ่ะอะไรเงี้ยเขาจะตั้งชื่อมันว่าไคเมราหรือว่าคิเมรานะครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของตำนานปีศาจคิเมราหรือไคเมราถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือน้องๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะฟังเรื่องราวของตำนานปีศาจตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วถ้าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ไปให้ถึง200ไลค์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผม diamond phachara ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลึกลับจับมาเล่า EP ที่31ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ